อธิบายเรื่องความหนาแน่นและมวลโมเลกุลของก๊าซต่างๆ ตอนที่ 1 ไฮโดรเจน (H2) ความหนาแน่น 0.08988 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรยกกำลังสาม มวลโมเลกุล 2.016 กรัมต่อโมล หรือเรียกว่า 2 มวลโมเลกุล หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หรือเรียกว่า 2 กรัมต่อโมลก็ได้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวันความรู้ของวันนี้ สวัสดีครับ ตึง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 。